ไม่มีอะดิไม่มีไม่มีจั่ว
เฮ้ยไอ้คู่เกย์มาว่ะเว้ย
เฮ้ย
เอ้
คู่รักคู่ใหม่เขาเปิดตัวกันแล้วเว้ยดูดิ
ย
เฮ้ย
เอ้ย
จับเนื้อจับตัวกันซะด้วยท่าทางจะรักกันมากกันเนี่ย
เฮ้ยพวกมึงไปตักถังขี้มาเหรอวะ
เสื้อเลอะเนี่ยเสื้อเลอะเนี่ยไปทำอะไรกันมาเหรอจ๊ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยจับตัวกันอีกแล้วจับตัวกันอีกแล้วเอ้ย
สงสัยอารมณ์จะค้างจากตอนผายปอดอะนะ
ใช่ไหมโอ้โหกูว่า
อารมณ์น่าจะ
เออ
แล้วประตูพังนี่มึงทำใช่ไหมโอ้โหกระดาษทิชชู่ก็หมด
ค้างมา เอ้ย
เอ๊ะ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 
น่าดู
อะจุ๊บอะจุ๊บเอ๊ะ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 
ของ import นะเว้ยสัตว์
เฮ้ยแก ยุก แก แก โอ้ย
เชี่ยคุยอาดามาว่ะ
ไอ้ไพ่หัวเฮียเลยอ่ะ